เคยได้ยิน เสียงครวญครางจากบ้านร้างหลังนั้นไหม หลายคนบอกว่ามันเป็นแค่ลม แต่ฉันไม่เชื่อ คืนนั้นฉันเดินผ่านบ้านหลังนั้น เสียงมันดังมาก เหมือนใครกำลังเจ็บปวดทรมาน ฉันตัดสินใจเดินเข้าไปใกล้ เสียงยิ่งชัดเจน ใครนะ มีใครอยู่ไหม ฉันถามออกไป ไม่มีเสียงตอบรับ แต่เสียงครวญครางยังคงดังต่อเนื่อง ฉันก้าวเท้าเข้าไปในบ้าน ผนังผุพัง พื้นไม้ส่งเสียงเอียดอ้าทุกครั้งที่ฉันเดิน ห้องมืดสนิท มองอะไรไม่เห็น มีใครต้องการความช่วยเหลือไหม ฉันถามอีกครั้ง คราวนี้มีเสียงตอบกลับมา เสียงกระซิบเบาๆ ช่วย ด้วย ฉันพยายามตามหาต้นเสียง แต่ยิ่งเดิน เสียงก็ยิ่งดังมาจากทุกทิศทาง ทันใดนั้น ประตูห้องใต้ดินก็เปิดออกเอง ฉันรู้สึกขนลุกซู่ เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง ลงมา ช่วยเรา ฉันตัดสินใจวิ่งออกจากบ้านหลังนั้นทันที ไม่กล้าหันหลังกลับ หลังจากวันนั้น ฉันไม่เคยเฉียดเข้าไปใกล้บ้านร้างหลังนั้นอีกเลย ใครที่ได้ยินเสียงครวญครางนั้น ต่างรู้ดีว่าบ้านหลังนั้นไม่ได้มีแค่ลม แต่มีวิญญาณที่ต้องการความช่วยเหลือ และอาจจะต้องการมากกว่านั้น